อ่ะ
เหนียวอยู่ป่าไหม
นี่ครับเมนูวัน
ได้
นี่ได้คำฟังเรื่องเจ้า
นี้ครับ
งูเลยกัดมอง
เนื้อย่างเกาหลี ทุกที่ตรงนี้ครับเมื่อกี้ก็มี อันนี้ที่เดิมครับวันนี้เจอกับพี่เก่งแล้วครับวันนี้ เราสาวๆหน่อย
เมาซึมหด
แต่น่าตั้งเต็มเลย
ต่อเนื่องหลายวันเกิน เสียงหายหมดละ
กินทุกมือ ปีใหม่เดี๋ยวมาบ้านกี่ละมวน
มันเสมอเกิน
ไม่เข้มข้นเราไม่นอนเลยนี่
เนี่ยเห็นไหม เจอดอกเข้มข้นไหมคะมา
เนื้อย่างปีใหม่ อากาศหอมๆหนาวๆหน่อยๆมือ
ไม่เข้มข้นเรานอนไม่ได้
บ่มึงอันนี้อันกาแฟแม่นที่กินแม่อันว่ามันไม่เข้ม
บันคอสวย
มากับสาว
ข้นเรา
ๆอย่าเห็น
เกาหลีอ่ะ
ไม่นอนเพิ่นนะ
อยู่ป่าเด้อ ดึงละแลนแล้วเด้อ
หลักทอง
คองามมือ
มันมาเห็นลูกกับคอเบอร์เลยที
เอาไอ้เนี่ยไอ้ชิม เนื้อย่างครับดีไหม ครับไอ้ครับน้องนุ่ง แต่จะจอเยี่ยว ขีดสอง น้ำจิ้ม
มีความสุขกับการที่มันจะเฮ็ดนี่นะ
เนื้อย่างนี่กินย้ำใดกับแซ่บ
มีความสุขกับการกินคนที่ ที่ฟ้าเนี่ยที่ต้องผม
สุดยอด
คิดมึงเดียวเว้ย
เธอมีน้ำจิ้มมาให้มัน
คิดเกี่ยว
หมูตัวหามัน
ตัง
โอ้ย
บ่เที่ยง
ว้ายบ่แม่น
นี่
เนี่ย
มา
เอออิหยัง
เอาอีกแล้วล่ะ
เออ เฮาไหน
แบบเรานั่งอยู่กับอีหลิว
ไอ้ใส่น้ำซุปเนี่ยน้อง
เรานั่งอยู่กับอีหลิวสองคนเลย
น้อง ใส่น้ำหมักหมูไหมมันเข้มข้น
บ่มีนั่นบ่มีดอก
เออ
น้ำหมักหมูไหม
อ้ำพี่อ้ำ
บ่ได้อยู่ร้านเฮียนเพิ่นนี่ล่ะ
ฮอนเป่าก่อน
นั่นดอกมันบ่ได้นำเพิ่น
ไหว ตัวจุ่มลงจ้ะ
เย็นน้ำจิ้มเย็นเย็น
น้ำจิ้มข้อเด้อ
เอามึงให้กูว่างเลยอีนี่นะ
ฮอน
น้ำจิ้มพอดีนะครับ
อืม เออถ้ามีละ
ฮอนบ่
3 ทุ่มยังบอกกันนะ
นะได้ชิมน้ำ
เรื่องขอยูทูบนะ
ทิชชู่
บ่แม่นกูย้านมึงกูบ่ได้รีบดอกมึงให้กูบอกมึงเจ้าเนี่ยมึงเห็นมันกูบอกมึงนี่บอก
นี่ครับเนื้อย่าง แซ่บทุกฤดู
เอาบ่เนี่ย
กูส่งเรา
เออเออเออบ่เออมึง
คนส่งเขาไปด้วย
เออ จ้าจ้าจ้าเออขอโทษขอโทษขอโทษซะนะ
เออก็ว่าอยู่ของเขามันมวน
เยี่ยม
สมอง
เออขอโทษ
โอเค
น้องผู้สาวบอกมันมวน
เลิกงานแล้วบ่
จะบอกว่าอาจจะ
แต่เห็นหนาหันมาอีกหน่อย
อ่ะ
เป็นได้โกกแขนเอาละ กระเทยไม่ได้ทางได้เขาก็อยู่บ้าน
กูแย่มึงเล่นมึงโอ้กูก็แย่มึงเล่นมาอย่างนี้ตลอดแต่มึงไม่เข้าใจกูนะ
แหกมาตลอด
แย่มองได้
เปิดเพลงเปิดเพลง
ดิ
มีหมองหลายแย่เด้
เบา
ใจม้ามองได้พี่นี่บ่
กูบอกว่ากูก็แหย่มึงตลอดพี่
อ่ะ ไม่จุ
ไอ้
มีโปรแกรมเดียวที่โหลด
อากูก็เลย
ไอ้หนู
ได้บ่เนี่ย
ไอ้หนูใจหมาอยู่
อากูก็เลยบอกว่าแหย่ตรงไหน
กับเพลงหนึ่งเพลงอันเอียง
มันมี
แล้วนี้
บอกนี่อีกเพลง
อากูก็เลย
มันมี
หนึ่ง
ถามว่าแหย่ตรงไหนกูก็
โหลดเป็นหมองเดียวที่เล่นได้ไหม
นี่
มันคือเป็นโปรแกรมอื่นบ่มีหรอวะ
อยากรู้ว่า ไอ้กินไหมฮะ
มึงก็บ้าไปนะ
โอ้ยที่มัน
นี่มันมีโหลดได้หลายเลย
สุภาพเรียบร้อยโอ้ยจะมาได้สิหาได้เด็กผัวได้ผัวจังสีและสุภาพจังสี
เดี๋ยวมันยิงยาก
หันมาพี่แน่หันมานั่งข้างอ้ายยังเห็นไหม
มาหอดจังว่านั่งพับเพียบเนาะโอ้ยไม่น้องมากมาก
นี่มานั่ง
เดี๋ยวมัน
มาละ
มันน่ะอย่ามานี่ห้วยมันยังเห็นไหม
แล้วเรื่องงาน
แอบขา
เออ
แล้ว
หลวกมาแล้ว
มันยังเห็นรวมกัน
โอ้ยอะไร
นี่
ทับกันเลยอยู่
แต่มีคนรอๆลงไปไหม
ครับ
มองไหนพี่มองไหน
จุกบ่
อะไรนะ
เพลงมาที่นี่
เรื่องมันของก่อน
นี่ เอาซะแม่หรือบอกว่าจะซื้อโซดา
อะไรนะ
เอาไอ้เกมของอาซื้อโซดา
อะไรนะ
เอานี่ของหนูท่านพี่
ก็กินก๋วยเตี๋ยวพี่เขากินแต่เขาไม่ได้กินเหล้า
แต่ว่าเป็นถาดอะไรนะไว้นั่นมาอะไร
ไว้
เขาก็นั่งกินเหล้ากินเบียร์นี่อาเขาอา
วิ่งอย่างอัด
มา
พูดใครพูดให้
เอามากิน
นั่ง
ฟัง
ของทานหนูคุณน้อง
มาเดี๋ยว
นะครับ
เอาไปไว้ท้องถุงก่อนมันบ่มีน้ำไฟว่ะกะติเต็ม
พี่หลงเนี้ยเบิ้งดีๆนะเด้อ
คือว่านังพี่
นี่ไง
นี่นะ
ใส่ออย
ใส่ผักลงไป
ออยสิครับเหรอ
วุ้นเส้น
น้องออยนั่นนี่
ไว้
เอากินน้ำกันกินน้ำกัน
อ๋อยอ๋อยอ๋อยเอาไปเถอะ
บัว
มันบอกกราบออยสิครับ
อ๋อ
เอา
นอนนี่ล่ะนอนเป็นมวยน้องเลยนี่
เว้ย
เอาไปนอนลูกมันเลย
แล้วตัวเลิกงานยังไงกินข้าวแล้วเหรอ
ลูกขามาครับ
เอาอันเฮ็ดดังไหนเนาะค่ะบัดนี้นะ
ก็กวนตีนกูอย่างนี้แหละ
แจ็ค
ไม่เปล่าเอาไปก็ไปที่ไหนก็ได้เต็มไม่รู้
แล้วมึงอยู่ไหนเสียงอะไรเนี่ย
เอาไปนั่งไป
มึงอยู่ไหน
บัวอย่างเขาก็
ว้ายยันเขากล้องวิสาวยันกล้องว้า
นะมึงดูเวลานี่กี่โมงกี่ยามแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคิดแป๊บนึง
เขาตัดออกได้อยู่ด้วยล่ะ
โอ้ยเออ
เอา
เขาบอกออกกับตัดต่อออกกันเลย
บ่อยากดันดิ
พี่แจ๊คมันอยากเขาอยากเขาหรือว่าอยู่ไหน
เออเนาะคือ
ไม่ต้องอัดวิดีโอเนี่ย
เอา
เดี๋ยว
สัมภาษณ์ว่ะสัมภาษณ์
ไอ้หนู
แถลงข่าว
เป็นดีเจนะเป็นพิธีกรนะ
เขามีงานกินแล้วอยากเกาหลีแบบสาวเกาหลีมาไหมอะไรอย่างนี้ไง
เนี่ยเขาไปเติมตังค์ไม่ตอนกลางวันเขาไปเติมเท่าไหร่เติมเขา30เติมตัวเอง
มาเอามาเปล่าพอแล้วสั่งมานั่งนะเอากล่องมาแน่นอนเอามา
บ่ว่าเป็นหยังไง
มึงก็มีเยอะไงมึงก็เลยคิดว่าเออเฮียไม่ใครเติมให้มึงมึงคิดว่า
บ่แม่ค่ะจังหวะไอ้นางลงกับสิบังคนเนี่ย
มั่วซั่วไง
เอออย่ามาอีกเลยนะพี่
มันไม่รู้หรอก
ผมก็ทุกคน
เนี่ย
อย่าไปพี่
แต่ว่ามันเติม
ต้องเอาผมมีของนั่ง
นั่งดิ
เอาบัตรเนี่ยให้แม่นำเด้อ
อย่า
ได้ล่ะเอาไปเลยเอาบัตรไอ้แม่
กูบอกมึงตลอดแหละมึงมั่วซั่ว เออ
ต้น
แล้วแต่เอาที่มึงสบายใจอ่ะ
โต๊ะน้ำเหรอ
เอาเลย
โอ้บากกล่องนั่ง
หลายมือ
เออ
นั่ง
มีเสียงเล็กน้อยมีเสียงเล็กน้อย
เออเราก็เออเข้าใจ
คนภาคตะวันออกนี่
มวนได้ป่าวะ
กันนะเออพอ
ม้วนไหมก็มัก
แต่ว่ามันโต้พร้อมนั่นแหละซึ่งพร้อม
เอา
เนื้อหา
เอา
ผม
ซ้ำมันเท่งใส่วันมาถึงกันนั้นบ่
ไม่ใช่ว่าเออคุยแค่นี้แหละกูรำคาญ
แล้วความหมายคนอีสานเฮาไปอยู่รอหันเขาสิบ่มักฟังหมอลำเต็มที่ปานใดเด้มันสิเป็นฟังแบบเพื่อชีวิตแบบนี้แม่นแบบเพลง
กูไม่ต้องการหรอก
ว่าเอาโทรศัพท์
ลูกทุ่งเพลงเพื่อ
กูรำคาญกูรำคาญมึงแค่นี้แหละ
เป็นคนสไตล์ของภาคกลางนิดหน่อย
มีเงินอยู่อ่ะมี
อะไรนะ
จะมาเป็นน้องได้
เออรักมึงไง
เอาพักเอามา
พี่ไอ้เรา
ไอ้
ห่วงอ่ะ
เอาพักกับบน
ไอ้ฟังได้ทุกอย่าง
เออกูรักมึง
มี
นะ
มึงกิน
น้ำเคียบ
ฟังอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราจะเป็นคนแบบว่าท่านได้เปิดเครื่องเสียงอย่างที่หมอลำอย่างเดียวอะ
เออแค่นี้แหละบ๊ายบาย
จ้า
ผู้ใด
รำคาญ
โทรศัพท์
ตัวมาฟังหมอลำบ่
โทรศัพท์ที่ไหนวะต้องไว้ในถุงเสือกเนี่ย
หาขอโทษกับบอลำ
เอาโทรศัพท์เดียวเลยเอากดเบอร์เนี่ยเอามากดเอา
โอ้ครับเลย
เนื้อย่างครับโอ้ยหนาวหนาวแซ่บ
เฮ้ยยำมันนี่อันเที่ยวกันนะเนี่ยไหมตัวจานนี่ไหมน้อง เป็นคนนั่งเลยกูนะ
เอามา
ต้อนรับคนมาใหม่นะครับ ถ่ายคนรอๆกัน เออ
ไปได้ปะเนี่ย
ยอด
ได้แดงดีใจสันน่าเห็นหน้าร้านเนาะ เอากำปั้นเอากำปั้นใส่หน้าผากร้านเนาะ
ครับพี่ใหญ่ครับ เนี่ยเจ๋ง